มาบอกให้แม่รู้กัน เคราตินสองตัวนี้แสบตา แต่ช่างไม่ยอมหยุดใช้เลย ยอดขายก็ยังดีเหมือนเดิม เพราะอะไรรู้ไหมแม่ การที่เราใช้เคราตินบำบัด หรือเคราตินสด ถ้าแสบตาหรือไม่แสบตาทำไม่ตรง แถมยังเอาไปล็อกกับงานยืดสองขั้นตอนไม่ได้ ต้องใช้ครีมโกกลงทับสองตัวนี้จึงขายดีที่สุดในท้องตลาดไทย เพราะว่าแสบตาแต่ตรงเทียบงานยืด และสองตัวนี้ช่างชอบถามน้องว่า มันต่างกันยังไงเวลาซื้อซื้ออะไรอะฟังน้องวันนี้น้องมาสรุปให้ สำหรับเคราตินดั้งเดิมหรือรีแลกเคราตินหนูจะเรียกว่าดั้งเดิมเคราตินของ เอ็น อาร์ เค ตัวนี้จะมีส่วนประกอบของเคราตินโปรตีนคอลลาเจนสามอย่างในตัวนี้มีอยู่จริง แต่ต้องเป็นตัวนี้นะ เพราะมันเป็นเนื้อเจลเหมือนเนื้อน้ำมูก ให้ความตรงเทียบงานยืดกรณีทำเพียวๆเหมาะกับสภาพผมเปื่อยเป็นวุ้นผมเสียมากๆ ผมทำเคมีซ้ำซ้อน ฟอกมาจะเป็นวุ้นหรือยืดมาแล้วตรงไม่สุด ตัวนี้เท่านั้นตรงเป๊ะเทียบงานยืดและคงทนยาวนานตรงนั้นกี่เดือนคะอยู่ที่แม่เจอว่าผมลูกค้าพังแค่ไหนแม่ต้องประเมินตามหน้างานโอเคไหมส่วนตัวนี้นะเป็นตัวเคราตินกวางเหลียวหลังช่างชอบเรียกว่าเคราตินน้องกวางนะเป็นสีฟ้าเคราตินออร่านะคะเป็นตัวที่ให้ความตรงเทียบงานยืดแต่ความแตกต่างกันล่ะตัวนี้เวลาเจอลูกค้าฟอกผมมาหรือผมธรรมชาติก็ตามแหละทำสีซ้ำซ้อนเองก็ตามแหละถ้ามองด้วยตาเปล่าลูกค้าก้าวขาเข้ามาผมหยิกย้อยปึ้งให้เลือกตัวนี้ค่ะกดระดับความหยิกจะหยิกมากหยิกน้อยหยิกเล็กหยิกใหญ่ตรงเกลี้ยงเลยแต่เคราตินสดหรือเคราตินบำบัดท้องตลาดคนผมหยิกทำไม่ตรงแต่ตัวนี้ขายมาสิบเอ็ดปีตรงเป๊ะมันจึงได้ฉายาว่าสูตรปราบผมหยิกแม่ฟังนะปราบผมหยิกไม่ใช่สูตรคนผมแข็งแรงคำว่าปราบหยิกลูกค้าเสียแต่หยิกก็ปราบหยิกลูกค้าผมธรรมชาติก็ปราบหยิกเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ต่างกันตรงที่สภาพเส้นผมอยากให้อยู่ยาวนานแม่ต้องเลือกให้ตรงสภาพผมไม่จะใช้ตัวเดียวไม่ได้เพราะตัวนี้บำรุงเยอะกับคนผมหยิกตรงตรงเป๊ะเลยไม่นานก็คลายตัวละส่วนตัวนี้ถ้าเราเจอคนผมเสียมากๆเลยบำรุงเขาก็แพ้ตัวนี้อีกเพราะตัวนี้มีโปรตีนเคราตินคอลลาเจนสามตัวในขวดเดียวโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาแม่เลือกซื้อให้เลือกให้ตรงโจทย์ยังไม่พอทำไมหนูถึงบอกว่าใช้คู่กับยืดสองขั้นตอนไม่ลงยาโกรกทำมาสิบเอ็ดปีละถ้ามันไม่แน่นอนจริงอะเทคนิคแม่หนูที่บอกไปสิบเอ็ดปีอะก็พังยับหมดแต่ทุกคนทำตามตรงเกลี้ยงเลยและไม่มีใครผมช็อตเพราะอะไรคะการลงยายืดเบอร์หนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผมไม่เกี่ยวกับความตรงที่มันจะต้องตรงเป๊ะถูกไหมเพราะมันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลังจากล้างยายืดเช็ดยืดหยุ่นออกล้างเสร็จปุ๊บเอาลูกค้าขึ้นมาไม่ต้องเป่าซับให้หมาดลงเคราตินได้เลยโคนจรดปลายเอาให้ฉ่ำแฉะพักเวลาครึ่งชั่วโมงคือสามสิบนาทีครบเวลาเป่าแห้งค่ะเป่าแห้งเสร็จแบ่งผมแล้วหนีบหนีบเสร็จจบปึ้งเอาไปล้างออกไม่ลงยาโกรกยืดแต่ตรงถาวรยาวนานจะยืดสองขั้นตอนขั้นตอนเดียวเมื่อใช้คู่กับตัวนี้ไม่ต้องใช้ครีมโกรกตรงถาวรผ่านห้าปีสิบปีลูกค้าไม่ตัดปลายออกตรงเหมือนเดิมถ้าเทคนิคนี้ไม่แน่นอนจริงน้องไม่ได้ขายเคราตินมาถึงสิบเอ็ดปีเพราะฉะนั้นแล้วช่างคนไหนที่แบบ ติดนะหมายถึงนะใช้ของหนูแล้วติดไม่เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นไวน์หรือขวดขาวขวดดำกลับมาตัวนี้หมดยอมแสบตาเพราะว่าช่างติดการหนีบทั้งที่น้ำยามันอุ่นใจกว่ายอดขายสองตัวนี้ก็เลยปังปุริเย่มาตลอดถ้าแม่ช่างคนไหนตามหาเคราตินที่ใช้แล้วตรงเป๊ะเทียบงานยืดไม่ใช่ลดฟูไม่ใช่ยุบตัวซ่อมแซมเกล็ดผมผมเปื่อยผมหยิกตรงเกลี้ยงเลือกสองสูตรนี้ต้องมีสูตรไหนคะสองสูตรเลยค่ะเพราะแยกใช้ตามสภาพเส้นผมแม่ใช้แล้วแม่ติดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะ